อ๋อ
คือธรรมชาติของคนเนี่ยเวลาเป็นนักการเมืองเนี่ยตอนได้มาเนี่ยโอเคแล้วได้มาเขาก็ยอมให้คุณดันคุณมาผลักดันขึ้นมาให้มาเป็นให้พอได้ตำแหน่งพอเป็นได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ากูก็สำคัญ
อืม อืม อ่า
อ่าเพราะกูก็ไม่ได้เป็นลูกน้องคุณเพราะคุณต้องยอมให้เพราะคุณต้องดูแล บ้านใหญ่บุรีรัมย์เนี่ยเขาคิดเก่งกว่า
อือฮึ
แล้วเขาก็คิดเป็น
ระบบ
เป็นระบบนะแล้วก็ก็มีฐานเสียง ทั่วประเทศ คือก็ต้องยอมรับว่าเพื่อไทยถ้าจะทำแบบแบบบ้านใหญ่บุรีรัมย์เนี่ยเขาก็คงทำไม่ได้เพราะว่าเขามีฐานเสียงคุมได้ไม่ทั่วประเทศ
อืม
คือเขาก็ได้แต่เฉพาะภาคเหนือภาคอีสานบางส่วนภาคกลางบ้างแต่ภาคใต้เขาไม่มีเลย
อีสานอืม อืม
แต่ว่าในขณะบ้านใหญ่บุรีรัมย์เขามีหมดนะ
อ
อ่าภาคใต้เขาก็มีคนรับผิดชอบใช่ไหมภาคกลางก็คนมีรับผิดชอบภาคตอนบนก็มีคนรับผิดชอบภาคเหนือรับผิดชอบอีสานเขารับผิดชอบได้หมดอีสานใต้เขารับผิดชอบได้เบ็ดเสร็จเพราะคนเหล่านี้ครับไปวางจัดการ
ืม อืม อืม
voter แต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัด
อือฮึ
และพอมาปั๊บ เวลามาโหวตปั๊บเขาก็ใส่ระบบเข้าเขามีคอมพิวเตอร์มีโปรแกรมใส่ในโปรแกรมว่าใครจะโหวตใครจะใครจะโหวตใครจะโหวตใครปุ๊บปั๊บมันก็ออกมา เป็นสูตรสำเร็จหนึ่งร้อยห้าสิบเสียง นะ
อืม
คราวนี้ในขณะที่ของของเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่ได้ทำผมคิดว่าหนึ่งเขาอาจจะประเมินว่า ทำไม่ได้เขาก็เลยไม่ทำสองฐานเสียงเขามีไม่พอกำลังเขามีไม่พอ
อืม หรือกะค่อยมาซื้อทีหลัง
หรือสามก็เขาก็คิดว่ามาช้อนตอนหลัง
อ่า
เอ่อเพราะวิธีการของเขานี่เคยมีในสมัยสวปีสี่สิบสมัยปีสว ชุดเก่าๆเนี่ยอันนั้นเขาเขาใช้เวลาแล้วก็ก็ช้อน
อื
แต่ว่าอันนี้ก็ไม่แน่อีกนะ
ม
ถ้าหากว่าบ้านใหญ่บุรีรัมย์ดูแลไม่ดี
อืม
อ่
นะเออสัก
อื
าเออ
กลางสักสัก
ม
ช่วงหนึ่งอะมันก็อาจจะมีคนแตกทัพ
อ๋อ
คือธรรมชาติของคนเนี่ยเวลาเป็นนักการเมืองเนี่ย ตอนได้มาเนี่ย โอเคแล้วได้มาเขาก็ยอมให้คุณดันคุณมาผลักดันขึ้นมาให้มาเป็นให้พอได้ตำแหน่งพอเป็นได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ากูก็สำคัญ
อืม อืม อ่า
อ่าเพราะกูก็ไม่ได้เป็นลูกน้องคุณเพราะคุณต้องยอมให้เพราะคุณต้องดูแล
ตัวกูของกู
คือ ใช่ก็เอายกตัวอย่างนี้เอาเห็นว่า ของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะพรรคก้าวไกลที่ได้มาหมดเนี่ยผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกันได้มาเพราะกระแสคนที่เลือกก้าวไกล
ใช่ค่ะ
บางคนเขาไม่รู้จักด้วยซ้ำไปในกรุงเทพนี่สามสิบสองคนเนี่ยไม่มีใครรู้จักสักคนนึงไม่ได้เลือกโดยส่วนตัวสักคนนึงเลือกโดยพรรคก้าวไกลเป็นคนของพรรคก้าวไกล
อืม
แต่วันนี้เนี่ยพอก้าวไกลมาเป็น มาเป็นสสแล้วแล้วสมมติว่าก้าวไกลถูกยุบในวันที่เจ็ดสมมติว่าเขาถูกยุบเนี่ยนะ คนเหล่านี้เนี่ยมีความรู้สึกว่ากูก็เก่ง กูไม่จำเป็นต้องไปกับก้าวไกลก็ได้เออืกูไปกับพรรคอื่นก็ได้ที่มาเออแล้วคนมีความรู้สึกว่าไปถามดูมีคนหลายคนก็บอกว่าเขาได้มาตัวโดยเขาเอง
อ ม อืม อื
เออ
ม
มีแบบนี้เยอะ
แล้วบางคนก็มีคติว่าซื้อฉันไม่ได้หรอกถ้าไม่มากพอ <laughs> ก็ประมาณว่าเออสมัยหน้าก็อาจจะไม่ได้แล้วแล้วเขาเสนอมาขนาดนี้แล้วก็อ่ะรับไว้ก็แล้วกัน
มี มีคนคิดแบบนี้มีก็คือเขาก็คิดว่า อันนี้เป็นรอบสุดท้าย รู้อยู่แล้วว่ารอบหน้า อาจจะไม่ได้ลงเพราะบทบาทไม่มีกระแสไม่มี